ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถึงแม้ว่าพระตถาคตจะมีฤทธิ์มากเพียงใด แต่ก็มีเหตุอยู่สี่ประการที่พระตถาคตไม่สามารถกระทำได้ คือหนึ่งพระตถาคตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมของสัตว์ได้ ใครสร้างกรรมเอาไว้คนนั้นต้องรับเอาเองเพราะไม่มีใครที่จะสามารถรับกรรมแทนกันได้ สอง ปัญญาให้แทนกันไม่ได้ ผู้นั้นต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ สาม ความศิวิไลของธรรมะ ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันทางภาษาได้ ความจริงแท้ในจักรวาลต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้นเพื่อพิสูจน์ความจริง และสี่ผู้ที่ไม่มีวาสนาที่ดีต่อพระตถาคต ธรรมะจึงไม่สามารถยัง